ผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของชาวภูไทยกาฬสินธุ์เลยนะ
Oh my god สวยมาก สวยมากมาก
แบบเนี้ยต้องขอออฟฟิศมาประจำที่เมืองไทยแล้วมั้ง
No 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 ของไทยสวยขนาดนี้ ถ้าไอมาทำงานที่นี่ ไอต้องซื้อของจนตัวหมดแน่ๆ
หมายถึงหมดตัวหรือเปล่าคะ
โอ้ยใช่ใช่หมดตัวไอพูดเผ็ด
พูดผิด
<laughs> นี่รู้ไหมถ้าสมัยนั้นสมเด็จพระพันปีไม่ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ งานศิลปะหัตถกรรมของไทยโดยเฉพาะการทอผ้าไหมคงไม่เป็นที่รู้จักและนิยมแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้หรอกนะ
โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นเสียดายตายเลยไอเดินทางมาทั่วโลกของแบบนี้ไม่มีที่อื่นแล้วนะ
ฉันอยากเห็นไปดูกันเถอะ
จังหวัดกาฬสินธุ์พุทธศักราช 2537
โอ้ย พี่บัวศรีไปส่วนผู้อื่นเถอะ
โอ้ยพี่ว่าแพ้ว่าผืนนี้แม่คำลาท่อได้งามอีหลี
สันบ่ไหวแล้วตอนนี้ก็ป่วยเฮ็ดบ่ไหวดอก
เฮ้ยแล้วคำแก้วล่ะ ไปแล้วเด้ออีแม่ คำแก้วเองสิไปใส
มันสิไปเฮ็ดงานในกรุงอยู่บ้านเฮาทำแต่นาทำแต่ไร่มันบ่พอกิน
เองสิไปเฮ็ดหยังวิซ่าความหูท่อผ่าแพร่ว่าของแม่เองก็มีแล้วตอนนี้พระราชินีท่านทรงตั้งกลุ่มท่อผ้าไหมแพร่ว่าและโครงการศิลปาชีพอยู่กาฬสินธุ์แล้วคนบ้านเฮาก็ไปเป็นสมาชิกหลายคนอยู่คันเองเข้าร่วมก็สิมีอาชีพมีรายได้บ่ต้องลำบากไปเฮ็ดงานอยู่หม่องอื่นโอ้ยบ่เอาดอกป้าเฮ็ดไปก็บ่ฮู้สิขายผู้ใด เดี๋ยวนี้บ่มีไผเขาใส่กันแล้วมันเซยมันบ่โมเดิร์น เอานี่แมวผู้ใดนี่
แก่นแก้ว
โอ้ยเอ็งเบิ่งนี่ก่อนคำแก้ว นี่เป็นแพรวาที่ส่งเข้าประกวดเมื่อปีก่อนการประกวดผ้าไหมมีสุปีเขารอส่งประกวดกันแทบสู่จังหวัดทั้งมัดมีขิดหางกะลอกพื้นเรียบหรือว่าแพรวาของบ้านเฮาคันประกวดชนะคนทั่วไปก็สิฮู้จักผ้าบ้านเฮาหลายขึ้นขายได้หลายขึ้นเมื่อเขาเป็นสมาชิกศิลปาชีพก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเก่าหลายบ่ต้องลำบากจากบ้านไปไสได้ดูแลพ่อแม่ท่านมาซอยเฮาได้อีหลี โอ้ อีแม่ จริงๆหนูก็บ่อยากไปดอกอยู่บ้านแล้วมีกินหนูก็อยากอยู่มันเฮ็ดจังใดหนูลืมไปเบิดแล้ว
ว้าวสีเขียวนี่มันอะไรสวยจังเลย
นี่คือปีกแมลงทับแมลงชนิดหนึ่งของไทยที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงฟื้นฟูงานปักปีกแมลงทับที่มีมาแต่โบราณแล้วให้สมาชิกศิลปาชีพมาฝึกทำนี่เป็นตัวอย่างที่ท่านใช้ปักบนชุดโขนน่ะ
Amazing ไอไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนเลยโอ้ไอเต้นตื่น
ตื่นเต้น
<laughs>
วันนี้ได้รู้ว่าสมเด็จพระพันปีได้ทรงก่อตั้งศิลปาชีพเพื่อช่วยให้ชาวบ้านที่ยากจนให้มีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีและยังทรงส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณให้อยู่คู่ชาติเป็นนานๆ
ยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้โขนของไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย
พี่ครับพี่ครับพี่ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ก็ฝึกโขนไง
ฝึกโขนจะไปแสดงโขนศิลปาชีพกันหรือเปล่าคะ
ก็เพราะโขนศิลปาชีพเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะสิ
โห